อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ก็วิดีโอตัวนี้จัดทำขึ้นเนื่องจากเนาะครูติดเชื้อโควิดนะครับ ก็จะทำเป็นวิดีโอตัวนี้มาสอนเรานะในช่วงที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของอารยธรรมโรมันนะครับ อารยธรรมโรมันก็จะเป็นอารยธรรมตัวสุดท้ายแล้วนะครับในฝั่งของตะวันตกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอารยธรรมสำคัญอารยธรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งโรมันเนี่ยเป็นอารยธรรมที่สืบทอดมาจากกรีกนะครับ ก็มีพัฒนาการมีเรื่องราวต่างๆ ที่ค่อนข้างคล้ายกรีกนะครับ แล้วก็ได้สร้างสรรค์ความเจริญหลายๆอย่างขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าที่ตั้งของโรมันอยู่ตรงไหนนะครับ พัฒนาการเป็นอย่างไรบ้าง ลองดูรายละเอียดกันนะครับ ดูในหน้าสไลด์นี้ก่อนนะครับ ดูที่ตั้งของโรมันก่อนนะครับ อารยธรรมโรมันเนาะ หรือเราจะคุ้นชื่ออีกชื่อนึงก็คือกรุงโรมโรมันนะครับ หรือเราจะคุ้นชื่อกันอีกชื่อก็คือกรุงโรม กรุงโรมเนี่ยจะเป็นชื่อของเมืองหลวงใช่ไหมครับของโรมัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกรุงโรมอยู่ในประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ซึ่งอารยธรรมโรมันเนี่ยนะครับตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรอิตาลีนะครับ บริเวณทางตอนใต้ของทวีปยุโรปเป็นแหลมนะครับ ยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นักเรียนสังเกตในแผนที่นี้ครับเนี่ยฮะลักษณะตรงจุดสีแดงๆเนี่ยครับที่ครูกำลังวงอยู่เนี่ยครับ แหลมนี่แหละนะครับคือที่ตั้งของกรุงโรมนะครับหรืออาณาจักรโรมันในอดีตนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นแหลม เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายรองเท้าบูทนะครับคล้ายรองเท้าบูทยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับนี่คือที่ตั้งของโรมันนะครับ ทีนี้เนี่ยพัฒนาการของอาณาจักรโรมันเป็นยังไงเราลองดูกันนะครับ ตำนานของการสร้างกรุงโรมเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่ากรุงโรมเนี่ยสร้างโดยพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่งครับซึ่งมีชื่อว่าโรมูลุสกับเลมุสนะครับ เชื่อว่าโรมูลุสกับเลมุสเนี่ยนะครับเป็นฝาแฝดที่ถูกทิ้งไว้ที่บริเวณแม่น้ำต่อมาได้แม่หมาป่าเก็บไปเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ครับ และในเวลาต่อมาโรมูลุสกับเลมุสเนี่ยก็ทะเลาะกันครับ ทะเลาะกันก็เกิดการทำสงครามระหว่างกันเกิดการต่อสู้กันนะครับทำให้ในเวลาต่อมาเลมูสเนี่ยเสียชีวิตจากการต่อสู้เหลือแต่โรมูลุสนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาโรมูลุสเนี่ยได้ก่อสร้างกรุงโรมขึ้นนะครับเขาก็เลยเชื่อว่าผู้ที่สร้างกรุงโรมเนี่ยก็คือแฝดโรมูลุสนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตำนานการสร้างกรุงโรมนะครับ แต่ตำนานเนี่ยก็เชื่อได้เพียงบางส่วนครับพัฒนาการจริงๆของประวัติศาสตร์โรมเนี่ยเขามีที่มาอย่างนี้ครับนักเรียน ซึ่งพัฒนาการหลักๆของอาณาจักรโรมันเนี่ยนะครับจะสามารถแบ่งได้ประมาณสามยุคด้วยกัน ยุคที่หนึ่งเรียกว่ายุคของอารยธรรมอิทัสกันครับ ยุคของอารยธรรมอิทัสกันเนี่ยเป็นยุคเริ่มแรกของอารยธรรมโรมันเลยนะครับ ซึ่งยุคนี้เนี่ยปกครองโดยกลุ่มชนที่เรียกว่าชาวอีทัสกันครับ ในยุคนี้การปกครองจะเป็นการปกครองในรูปแบบนครรัฐ มีการรับอิทธิพลการปกครองแบบนครรัฐของกรีกมาครับ มีการปกครองแบบนครรัฐ มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครองนะครับ กษัตริย์จะเป็นผู้นำสูงสุดในสมัยนั้น ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับ พัฒนาการความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยจะมีความคล้ายกรีกอย่างมาก เพราะยุคนี้ชาวอีทัสกันจะลอกเลียนแบบวัฒนธรรมกรีกมานะครับ นักเรียนสังเกตภาพนี้ครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะเครื่องแต่งกายต่างๆ ก็จะลอกเลียนแบบกรีกมา ความเชื่ออะไรต่างๆ ยุคแรกก็จะคล้ายกรีกมาก เพราะอีทัสกันไปรับอิทธิพลของกรีกมา เอามาผสมผสานร่วมกันนะครับ พอผ่านยุคแรกที่เรียกว่ายุคอารยธรรมอีทัสกันมาแล้ว จะเข้าสู่ยุคที่สองของโรมัน ซึ่งยุคนี้เป็นยุคสำคัญครับ เรียกว่ายุคสาธารณรัฐ ยุคนี้ครับบรรพบุรุษของโรมันได้เดินทางมาถึงดินแดนตรงนี้ครับ ซึ่งบรรพบุรุษของชาวโรมันชื่อว่าชาวละติน ชาวละตินพอได้เข้ามาดินแดนนี้ครับ ก็ทำการขับไล่พวกอีทัสกันออกจากพื้นที่นี้ไปครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นรูปแบบสาธารณรัฐนะครับ ชาวละตินพอสามารถขับไล่พวกอีทัสกันออกไปได้แล้ว ก็จัดตั้งสภาที่ใช้ในการปกครองขึ้น ซึ่งสภาที่ใช้ในการปกครองชื่อว่าสภาซีเนต เป็นสภาที่ใช้ในการจัดการปกครอง ในสภาซีเนตแห่งนี้จะมีสมาชิกทั้งหมด สามร้อย คน เนี่ยครับ ตามภาพนี้เลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะสภาที่ สามร้อย คนที่ถูกเลือกมาเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารรัฐนะครับ ซึ่งในสภาเนี่ยครับ กลุ่มคนที่มาทำหน้าที่ในสภาเนี่ยหลักๆจะมาจากคนทั้งหมดสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่าพวก แพทริเชียน พวกแพทริเชียนเนี่ยนะครับจะเป็นชนชั้นสูงครับ จะค่อนข้างมีมากในสภาแห่งนี้ จะคอยทำหน้าที่ในการบริหารอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนพวกของตน และอีกกลุ่มหนึ่งที่มีแต่มีน้อยมากในสภาแห่งนี้คือพวกเพเบียน เพเบียนเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทในสภานี้เลยนะครับ มีน้อยมาก จะเป็นพวกชนชั้นต่ำนะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่ในสภาซีเนตแห่งนี้นะครับ และจะมีการเลือกผู้นำของรัฐขึ้นมา ซึ่งผู้นำของคนโรมันในสมัยนั้น จะเรียกกันว่ากงสุล ซึ่งกงสุลจะมีทั้งหมดสองคนนะครับมีวาระในการดำรงตำแหน่งหนึ่งปี คอยทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ นะครับ และถ้าช่วงใดช่วงหนึ่งบ้านเมืองเกิดวิกฤตการณ์ปัญหาต่างๆขึ้นมาสามารถเลือกผู้นำที่เป็นเผด็จการทหารขึ้นมาได้อีกหนึ่งคนนะครับจะมีวาระหกเดือน นะครับนี่คือยุคที่สองเรียกว่ายุคสาธารณรัฐนะครับและยุคนี้ครับยังเกิดการทะเลาะกันของสองกลุ่มนี้ด้วยเพเบียนกับแพทริเชียนนะครับทำให้เกิดการออกกฎหมายมาเดี๋ยวดูในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้คือยุคที่สอง พอจบจากยุคที่สองก็เข้าสู่ยุคที่สามครับ ยุคที่สามเนี่ยจะเรียกว่ายุคจักรวรรดิ ยุคจักรวรรดิเนี่ยครับเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งยุคนี้ครับมีผู้นำทางทหารคนหนึ่งครับพยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเขามีชื่อว่า จูเลียสซีซ่า จูเลียสซีซ่าเนี่ยนะครับเป็นเผด็จการทหารที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาครับมีวาระหกเดือนแต่เขาเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นเผด็จการตลอดชีพ ทำให้สภาซีเนตไม่พอใจครับแล้วก็ วางแผนวางยาฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าเขาสำเร็จครับเขาก็ตายลง แต่เมื่อเขาตายลงเนี่ยครับในเวลาต่อมาลูกชายบุญธรรมของเขาครับมีชื่อว่า ออกัสตัสซีซ่า ออกัสตัสซีซ่าเนี่ยนะครับเขาได้มาทำการยึดอำนาจใหม่ และได้เปลี่ยนแปลงกรุงโรมกลายเป็นจักรวรรดิขึ้นยกเลิกรูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิของโรมองค์แรก ทำให้โรมเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบจักรวรรดิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ยุคจักรวรรดิรอบนี้ครับเป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากเนื่องจากจักรพรรดิ องค์แรกๆนะครับพัฒนาอาณาจักรได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่มากจนได้สมญานามว่า ยุคที่โรมมีความเจริญเรียกว่ายุครุ่งเรืองแห่งโรมก็ว่าได้นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุคสันติภาพแห่งโรม นะครับ และในยุค หลังๆจากจักรพรรดิองค์นี้นะครับก็มีการขยายดินแดนต่างๆออกไปอย่างกว้างขวางมากนักเรียนลองดูแผนที่นี้นะครับเนี่ยครับที่ครูวงสีแดงไว้ นี่จะเป็นลักษณะของ พื้นที่ของโรมันทั้งหมดที่สามารถขยายใหญ่ได้ครับในช่วงจักรพรรดิองค์ต่อๆมาเนี่ยสามารถขยายดินแดนได้ยิ่งใหญ่มากจนในเวลาต่อมาต้องมีการแบ่งอาณาจักรโรมันออกเป็นสองส่วนด้วยกัน คือหนึ่งโรมัน ที่เป็นเมืองหลวงเดิมคือกรุงโรมตรงนี้ให้ตั้งเป็นโรมันฝั่งตะวันออก อ่าโทษทีครับโรมันฝั่งตะวันตก ส่วนฝั่งนี้ให้ตั้งเป็นโรมันฝั่งตะวันออกเพราะดินแดนมีความกว้างใหญ่มากนะครับ และในสมัยจักรพรรดิองค์หนึ่งครับที่มีชื่อว่าจักรพรรดิ คอนสแตนติน จักรพรรดิคอนสแตนตินเนี่ยนะครับเขาได้ทำการ แบ่ง อาณาจักรโรมแล้วก็ได้ตั้งเมืองหลวงขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับชื่อว่ากรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นเมืองหลวงใหม่อีกแห่งหนึ่งทำให้โรมมีเมืองหลวงสองแห่ง นะครับ จนในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับ พอมีการแบ่งเมืองหลวงออกเป็นสองแห่งแล้วก็เริ่มเกิดปัญหาต่างๆขึ้นในโรมเช่นมีชนเผ่าต่างๆเริ่มเข้ามาบุกโรมันฝั่งตะวันตกครับ มีเผ่าก๊อตเผ่าติวตันหรือนานาอารยชนต่างๆเริ่มเข้ามาบุกทำลายครับจนทำให้ในเวลาต่อมาอาณาจักรโรมันฝั่งตะวันตกก็ล่มสลายลงจากการบุกมายึดของพวกเผ่าอารยชนต่างๆ การล่มสลายของโรมันตะวันตกเป็นการจบในเรื่องของอาณาจักรโรมันด้วย นะครับ อาณาจักรโรมันก็ถือว่าจบลง แต่โรมันฝั่งตะวันออกยังคงมีอยู่นะครับพอโรมันตะวันตกล่มสลายลงผู้คนก็พาอพยพกันมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองอยู่ฝั่งนี้อีกเป็นพันปีเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการหลักๆของโรมันประมาณสามยุคประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูมรดกที่โดดเด่นนะครับของอาณาจักรโรมันด้านวัฒนธรรมกันมีอะไรบ้างนะครับ เด่นๆเลยที่เกิดในยุคนี้ที่สำคัญเนาะอันที่หนึ่งคือด้านกฎหมายครับ ในสมัยนี้มีกฎหมายสำคัญที่เกิดขึ้นหนึ่งตัวครับเรียกว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะ เป็นกฎหมายที่เกิดจากการทะเลาะกันของคนสองกลุ่มครับนั่นคือพวกแพทริเชียน ซึ่งเป็นชนชั้นสูงครับ กับกลุ่มที่สองคือเพเบียนซึ่งเป็นชนชั้นต่ำ สองกลุ่มนี้ทะเลาะกันครับเนื่องจากความไม่เท่าเทียมกันในสังคมก็เลยมีการออกกฎหมายขึ้นมาเรียกว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะเพื่อให้คนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันในสังคมครับ ซึ่งกฎหมายตัวเนี้ยจึงเป็นกฎหมายที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความเท่าเทียมทางกฎหมายขึ้นนะครับถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญด้วยเป็นแม่แบบของกฎหมาย นะครับในยุโรปในเวลาต่อมาก็ว่าได้นะครับทำไมถึงเรียกว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะเพราะเขามีการสลัก ตัวกฎหมายลงบนแผ่นโลหะสิบสองแผ่นครับแล้วเอาไปติดไว้ตามสถานที่ต่างๆของเมืองเพื่อให้คนได้อ่านได้ศึกษากันก็เลยเรียกว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะนะครับ และในเวลาต่อมาก็ยังมีการพัฒนากฎหมายขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า กฎหมายจัสติเนียน ก็เป็นกฎหมายที่เกิดในยุคจักรวรรดิอีกตัวหนึ่งสองตัวนี้ก็เป็นกฎหมายสำคัญนะครับที่ก่อให้เกิดพัฒนาการด้านกฎหมายในโลกในเวลาต่อมานะครับ อันนี้คือด้านกฎหมายอันแรกนะครับ ต่อไปนะครับ อีกด้านหนึ่งที่โดดเด่นในยุคนี้ก็คือเรื่องของการแพทย์นะครับในด้านการแพทย์ยุคนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเกิดการแพทย์ที่โดดเด่นในเรื่องของการศัลยกรรม ยุคนี้เกิดการศัลยกรรมการผ่าตัดต่างๆเกิดขึ้น การศัลยกรรมที่สำคัญที่โดดเด่นคือการศัลยกรรมแบบซีซ่าครับ การศัลยกรรมแบบซีซ่าคืออะไรคือการผ่าตัดหน้าท้องเพื่อทำคลอด ในยุคนี้เกิดการผ่าตัดหน้าท้องเพื่อทำคลอดขึ้นนะครับและรู้จักใช้ยาชา นะครับทำให้การแพทย์ยุคนี้เจริญขึ้นมากรวมถึงพบอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่างด้วยครีมปากทางมีดผ่าตัดต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับยุคนี้จึงเด่นในเรื่องของการแพทย์การผ่าตัดรักษามากเรียกว่าศัลยกรรมแบบซีซ่าตั้งตามชื่อจักรพรรดิซีซ่านะครับ และที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโรมันคือด้านสถาปัตยกรรมครับนักเรียน ในด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับของอาณาจักรโรมันเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นถ้านักเรียนยังจำได้จากการเรียนเรื่องกรีกนะครับอันนี้จะเป็นของกรีก สถาปัตยกรรมของกรีกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวิหารใช่ไหมครับอันนี้ชื่อว่าวิหารพาเทนอนของกรีกเนาะ ลักษณะวิหารของกรีกก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วมีเสาใช่ไหมครับ แต่ของโรมันเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากกรีกเล็กน้อยครับ ของโรมันเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มลักษณะของหลังคาทรงโดมขึ้นมาฮะเห็นไหมฮะ จะมีหลังคาทรงโดมขึ้นมาครับรวมถึงเขาจะเพิ่มลักษณะของซุ้มประตูที่เป็นโค้งๆครับ อันนี้เป็นวิหารที่สำคัญของโรมันนะครับที่ถูกสร้างในยุคนี้ชื่อว่าวิหารแพนธีออน เห็นไหมครับ ลักษณะก็จะคล้ายของกรีกเป็นทรงหน้าจั่วเหมือนกันทั้งหน้ามีเสาเห็นไหมครับแต่ข้างหลังจะมีอาคารทรงโดมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างศิลปะกรีกกับโรมันโรมันจะเพิ่มซุ้มโค้งกับโดมเข้ามานะครับ เนี่ยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของโรมันก็คือโคลอสเซียมเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะของอาคารทรงอัฒจันทร์จะมีซุ้มประตูลักษณะโค้งๆเยอะมากนะครับใช้เพื่อความบันเทิงเนาะสามารถจุคนได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น คนเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นสถานที่สร้างความบันเทิงเป็นโรงมหรสพในการต่อสู้ระหว่างคนกับคนหรือคนกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นสถานที่สำคัญของโรมันนะครับ หรือนะครับสิ่งก่อสร้างอื่นๆเช่นถนน โรมันเนี่ยนะครับจะนิยมสร้างสถาปัตยกรรมที่ตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของประชาชนนะครับเช่นถนนอันเนี้ยนะครับ โรมันเนี่ยรู้จักใช้คอนกรีตนะครับในการสร้างถนนเป็นชาติแรกของโลกนะครับเขาเนี่ยมีการวางรากฐานการสร้างถนนที่โดดเด่นมากทำให้ถนนเนี่ยมีความแข็งแรงครับถนนบางสายในปัจจุบันเนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยนะครับเพราะมีการออกแบบมาอย่างดีมีระบบท่อระบายน้ำต่างๆมีการวางรากฐานและโครงสร้างทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับก็เป็นต้นแบบของการสร้างถนนก็ว่าได้นะครับ หรือสถาปัตยกรรมอื่นๆนะครับก็จะเน้นเพื่อตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของประชาชนเช่นส้วมอย่างเงี้ยครับ โรมันก็จะมีการสร้างส้วมที่เป็นส้วมสาธารณะนะครับให้ประชาชนได้ใช้อย่างเงี้ยครับหน้าตาของมันก็จะเป็นห้องน้ำแบบสาธารณะคนก็จะสามารถเข้ามาใช้กันได้อย่างเยอะแยะนะครับก็จะเป็นส้วมที่ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่ะหรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองนะครับเช่นในรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเนี่ยนะครับอันนี้ครับจะเป็นโรงอาบน้ำสาธารณะนะครับ เป็นโรงอาบน้ำที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเขาได้มาอาบน้ำชาวโรมันเนี่ยนะครับพอเลิกงานตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะนิยมมาโรงอาบน้ำสาธารณะกันนะครับมันจะเป็นสถานที่ในการพบปะพูดคุยนะครับหรือมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเน้นสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับหรือสะพานส่งน้ำที่ชื่อว่าปงดูกาเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ลักษณะจะเป็นสะพานโค้งครับเห็นไหมครับ มีรางในการส่งน้ำอยู่ด้านบนครับเพื่อจะส่งน้ำลำเลียงน้ำเข้าสู่เมืองครับเพราะโรมันเนี่ยเป็นดินแดนที่เป็นภูเขาครับก็จะลำเลียงน้ำจากแหล่งน้ำเข้ามาสู่ถังเก็บน้ำในเมืองอย่างเงี้ยครับเรียกว่าปงดูกาเป็นสะพานส่งน้ำที่สำคัญในสมัยนั้นเลยนะครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่โดดเด่นในอาณาจักรโรมันนะครับก็คือเรื่องของภาษาวรรณกรรมและศาสนานะครับ มีภาษาสำคัญก็คือภาษาลาติน นะครับ ภาษาลาตินเป็นภาษาสำคัญที่เกิดในสมัยนี้นะครับแล้วถือว่าเป็นภาษาสำคัญที่เป็นรากศัพท์ของหลายๆภาษาเลยเช่นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสสเปนพวกนี้ครับได้ศัพท์มาจากลาตินทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วในปัจจุบันเนี่ยศัพท์บางคำยังทับศัพท์ลาตินอยู่เลยนะครับ ส่วนโรมันจะมีวรรณกรรมที่สำคัญเรื่องนึงครับชื่อว่าอีเนียดนะครับเป็นวรรณกรรมเกี่ยวข้องกับการสดุดีความยิ่งใหญ่ของโรมหน้าที่ของพลเมืองโรมอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าอีเนียด และยุคนี้เป็นยุคของการเข้ามาของศาสนาคริสต์ครับมีศาสนาคริสต์เข้ามาสู่ดินแดนนี้และ ผู้นำได้ยอมรับเอาศาสนาคริสต์เข้าสู่อาณาจักรทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับแพร่หลายในดินแดนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของโรมันที่ได้สรุปยกมาให้ดูกันก็ประมาณนี้นะครับ